มื้อนี้ครัวแม่หงจะมาแชร์วิธีการเฮ็ดปลาช่อนแดดเดียวไว้กิน สูตรนี้เฮ็ดง่าย ทอดออกมาแล้วเนื้อปลาสีงาม ปลาบ่เหม็นบ่เน่า แม่หงก็เคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้วเนาะ FC เพิ่นขอมา แม่ก็เลยจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะ มื้อนี้แม่หงก็ได้ปลาช่อนมาจากคุณยายใจดี เพิ่นเอามาฝาก เพิ่นก็คั่วแผ่หลังมาให้เรียบร้อย บั้งมาพร้อม แล้วเฮาก็นำปลามาล้างเลือดปลา ล้างกลิ่นคาวออก ล้างออกให้สะอาด แล้วเฮาก็นำชามมาเปิดน้ำใส่ กะให้ท่วมปลา หลังจากที่เปิดน้ำใส่ชามเตรียมไว้แล้ว เฮาก็ตักเกลือใส่ลงไปประมาณ 1 ทัพพี หรือว่าประมาณ 1 กำมือเด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็คนๆ ให้เกลือละลาย แล้วเฮาก็จะเพิ่มความนัวด้วยผงนัวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ คนๆ ให้ละลายคือกัน ทุกอย่างละลายดีแล้ว เฮาก็นำปลาที่เฮาล้างเตรียมไว้ลงไปแช่ เฮาจะแช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อให้เกลือให้ผงนัวซึมเข้าในเนื้อปลา ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้ว เฮาก็นำปลาขึ้นจากน้ำที่เฮาแช่ไว้ โดยที่บ่ต้องล้างออกเลยเด้อพี่น้อง หลังจากที่เฮานำปลาออกจากน้ำเกลือที่เฮาแช่ไว้ แล้วเฮาก็นำไปตากในแดดจัดๆ แม่หงก็ตากช่วงบ่าย ก็จะได้เนื้อปลาแห้งประมาณนี้เนาะ หากไผมีเวลาตากหลายก็ให้แห้งกว่านี้ก็ได้ หลังจากที่เฮาตากเสร็จแล้ว เฮาก็นำเก็บใส่ภาชนะปิดฝา แล้วก็เก็บในตู้เย็น เวลาเฮาจะนำมาทอด เฮาก็เอาออกมาทอด ถ้าปลาตัวใหญ่เฮาก็ตัดครึ่งแบบนี้ แล้วเฮาก็นำไปทอดเนาะพี่น้อง หากไผบ่มักทอด บ่มักน้ำมันเยิ้มๆ ก็นำไปปิ้งถ่านแหมๆ เหลืองๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มีแจ่วมะกอกพร้อมแฮงแซ่บพี่น้อง มื้อนี้แม่หงก็มีแจ่วมะกอก ใส่ปลาแดกต่อน มีหมากแตงสดๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้า สูตรนี้ก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้า หากไผมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไป เมนูต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า